สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าวันนี้ยูริมาทำอะไรครับ
ข้าวขนมไข่ดาวไหวเมื่อกี้เมื่อกี้กล้องมันสลับ
Nope. <laughs> อ่าโอเคอ่าทอดขนมไข่ดาวนะครับ อันนี้เป็นขนมที่ยูริสั่งมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สั่งมาคุณป้าเหรอ หรือว่าคุณป้าสั่ง
มาสั่งเองค่ะ
อืม เป็นขนมยังไงคะ ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อน
เรียนแกะโชว์
อืม อ๋อ โอเค เป็นพุดดิ้งใช่ไหมครับ พุดดิ้งเจลลี่นะครับ อ่า pop candy โอเคอ่าเลยค่ะ ไหนให้เพื่อนๆดูซิว่าทำยังไง
บ๊อบเทดดี้
นี่แกะออกมาแล้วนี่ครับ เป็นแบบนี้เลยแอนแอนนี่มีสองอันเลย อันนี้เขามีอะไรด้วยอ่ะ กระทะเหรอคะสีดำๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นกระทะแล้วก็มีอะไรคะ มีที่ตัดเหรอ น่าป๊าป๊าเห็นไม่ชัด มีที่ตัดด้วยใช่ไหมคะอ่ะลองแกะให้เพื่อนๆดู นี่ครับ เป็นกระทะด้วย อ๋อไข่ดาวเขาแยกมา นี่เป็นกระทะสำเร็จรูปเลยข้างล่างจะมีเป็นห่ออะไร ฮะ เพื่อนๆไม่รู้เลย อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะสรุป ตัวนี้อะไรคะ เม็ดอะไร
เม็ดบอกแป๊ก
อ๋อ เป็นเม็ดป๊อกแป๊ก อืม เป็น popping candy อ๋อ เม็ดป๊อกแป๊ก แล้วก็ตัวนี้คืออะไรคะ อ๋อ เป็นที่ตัก เป็นที่ตักกับเป็นเหมือนกับมีดใช่ไหม มีดเอาไว้
นี่มันมีน้ำ
อ๋อ มีดไว้เฉยนี่ครับ มีอะไรนะ อ๋อ แม่แกะ แล้วมันจะเป็นน้ำอยู่ข้างในไข่
เพราะว่าเขาจะให้มันโดนกันนี้
อืม มันเป็นเยลลี่นะ จะเป็นน้ำให้โดนกับไข่ อ่ะไหนยูริสาธิตเลยค่ะ อ่ะไหนลองทำยังไงคะ นะครับกำลังทายเม็ดป๊อกแป๊กนะครับ popping candy จะสาธิตวิธีการทอดไข่ดาว ให้เพื่อนๆดู นี่ครับ ค่อยๆเทค่อยๆเทลงไป <laughs> โอ้โห อะไรค่ะ ในไข่ดาวใส่ลงไปยังไงคะ แล้วตามด้วยไข่ดาวหรือเปล่า อันนั้นแกะแล้วยัง นี่ครับยูริเทไข่ลงไปให้เพื่อนๆดูแล้ว นี่เลยครับมาฟัง
ไม่มีค่ะ
มีเสียงด้วยนะ อ่าได้ยินเสียงกันไหม เสียงเหมือนกระทะเดือดใช่ไหม เหมือนไข่กำลัง โอ้นี่ไข่เราสุกเร็วมากเลยนะ
ตักแล้ว
โอ้ไข่สุกเร็วมากแสดงว่าเตาปิกนิกของยูรินี่แรงมาก
อืม อืมอ่ะตักข้าวปิ้งกินข้างล่าง
โอ้โห เสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย
นี่ยูริ ชิมแล้วค่ะ
อ่ายูริชิมละ
เริ่มชิมแล้วค่ะ
ชิมไข่ฝีมือตัวเองละ
ตักเลย
เสียงดังมาถึงนี่เลยนะเนี่ย
ตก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 ไม่ได
แล้วจะเหมือนเป็นน้ำมันออก้มานะ พอมันละลายแล้วเหมือนจะเป็นน้ำมันข้างล่าง เออ เข้าใจทำดี
อืมเราจะให้ละลายก่อน
นะครับ เอาให้มันละลายก่อน
อ๋อคุณ
อ่ะ ไหนดูซิไข่ นี่ยังไข่แดงสุกหรือยังคะ
ถูกแล้ว
เอาไข่แดงลาวานะแม่ค้าอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะแม่ค้า แม่ค้าลอง ลองจิ้มไข่แดงหน่อยสิว่าไข่แดงเป็นไงคะ สุกน่ากินหรือยัง
ไข่เยิ้มเยิ้มไหม
อ่ะไข่เยิ้มๆเลยนะ เยิ้มๆเลย
ว้าวเด้งดึงดึงเล้
โอ
ย
ย อ่ะแม่ค้าลองชิมไข่แดงดูซิว่าไข่แดงสุกหรือยัง อ่ะชิมให้เพื่อนๆดูก่อน
ถ้าทำทำแบบนี้ก็เหยียบมันจะตักไม่ได้
อ่ะโอเคครับ มันจะตักไม่ได้ โอ้ ดูแม่ค้ารัวใหญ่
นี่มันไข่ขยี้แล้วมั้ง
ขอ มันจะตักไม่ได้เพราะว่าเป็นเจลลี
อ่ะ อ่ะโอเค
่
อ่ะแล้วเดี๋ยวแม่ค้าชิมให้เพื่อนๆดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ นี่แม่ค้าชิมไข่แดงเลย อ่ะชิมแล้วบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง อ่า
เลย
ไม่ได้
โอ้ยไข่ดิ้น
อืม
เป็นไงบ้างครับแม่ค้าบอกเพื่อนๆหน่อยความรู้สึก รสชาติไข่เป็นไงบ้างครับ เยี่ยมเยี่ยม โอ้โห very good โดยปกติยูริไม่ค่อยชอบกินขนมพวกเยลลี่นะแม่นะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยชอบ
จะไม่ค่อยชอบกินพวกขนมเยลลี่ อันนี้ก็คือมา มาสาธิตให้เพื่อนๆดูเฉยๆดูกินน้ำใหญ่เลย
แต่มันก็อร่อยดีนะหอมหอม
อืม ก็อร่อยออกเป็น
เนี่ย
มันๆ
คล้ายๆวุ้นมะพร้าว
ใช่ไหมเหมือนวุ้นมะพร้าว
ยกซดน้ำเลยน้ำป๊อกแป๊กมันออกแล้วยกซดเลย
เนี่ย เสียงเนี่ย โอ้ยังเดือดไม่หายเลย โอ้น้ำมันออกแล้ว น้ำมันออกเต็มเลย
ยกซดเลย โอเค
ก็สำหรับอันนี้ก็ถือว่าน้องยูริทอดไข่สำเร็จ ใช่ไหมคะ ทอดไข่สำเร็จเนอะ <laughs> อ่ะ แล้ว บอกเพื่อนๆนะว่าติดตามน้องยูริได้ช่องทางไหนบ้างคะ ไออันนี้กำลังจะมากินเลกินเลกับเมย์ป๊อกแป๊กละ
อย่าลืม
นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ น้องยูรินะครับ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะ อันนี้คือมาสาธิตวิธีการทำไข่ดาวให้เพื่อนดูแค่นี้ก่อน
ถ้าเพื่อกดติดตามกดไลค์
กด
กดดิกด
กระดิ่ง
กระดิ่ง กดแชร์
กระดิ่ง กดแชร์
ช่องน้องยูริกับ Nida
เพื่อนนางกับลีลากับ กดแชร์เยอะๆเลย
โอเค กดแชร์เยอะๆเลย แล้วเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวน้องยูริจะลงให้ดูเรื่อยๆ โอเคไหมครับ
เนี่ยค่ะ
โอเค อ่ะถ้างั้นสำหรับคลิปนี้น้องยูริ bye bye นะครับ อ่า bye bye อ่ะคุณแม่ bye bye ด้วย โอเค bye bye นะครับผม อ่ะจุ๊บ <laughs> โอเคครับ